สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ กับน้องแหวนพลอย เด็กหญิงแหวนพลอยรัตนวิจิตร นักข่าวเด็กอาสา สถานีเด็ก kidstation ร่วมกับสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ และรายการเรื่องเด่นประเด็นเด็ก สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย กรมประชาสัมพันธ์เปิดรับสมัครนักข่าวเด็กอาสา รุ่นที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เข้าร่วมโครงการอบรม และฝึกปฏิบัติการผลิตข่าว ระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์ โดยผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้การผลิตข่าว การอ่านข่าว และการรายงานข่าว จากวิทยากรของสถานีเด็ก kidstation กิจกรรมจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีทั้งการอบรมออนไลน์ และฝึกปฏิบัติจริง รวมทั้งโอกาสได้ร่วมผลิตรายการข่าว ออนแอร์ ทางวิทยุและโทรทัศน์ออนไลน์ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ออนแอร์ ดอท คอม เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือก วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเพจ สถานีเด็ก kidstation ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ออนแอร์ ดอท คอม หรือทางเพจ สถานีเด็ก kidstation จบข่าว เด็กหญิงแหวนพลอยรัตนวิจิตร นักข่าวเด็กอาสาอ่าน สวัสดีค่ะ